อ่ามณฑลธรรมดาก็คือมีที่เมืองจีนมี ยี่สิบสาม มณฑลธรรมดาอ่าอย่างเช่นนะที่เรามาถึงที่นี่มณฑล อะไรคะ
หูหนาน
อ่าหูหนานเนาะอ่าที่นี่นะหูหนานก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม มณฑลธรรมดาเนาะอ่ะแล้วก็นะยังมีเป็นที่นะคะเป็นที่อ่าฉงชิ่งอ่าฉงชิ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่มณฑลธรรมดาแล้วเนาะอ่าต่อไปประเภทที่สองของที่นะคะของที่เมืองจีนนะคะเนาะอ่าเราจะเรียกไปที่แขกปกคลุมตัวเองด้วยชนเผ่ากลุ่มน้อยอ่าเนาะเพราะที่เมืองจีนอ่ะมีหลากหลายชนเผ่าชนเผ่าเยอะมากทั้งหมดมีชนเผ่าอ่าเยอะจริงๆเนาะอ่ะเนาะแต่ในที่เมืองจีนอ่ะยกเว้นชนเผ่าฮั่นเขาไม่ใช่เป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยอ่ะที่เหลือนะคะเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยหมดเลยอ่าเนาะเพราะนะชนเผ่าฮั่นที่เมืองจีนจำนวนเยอะที่สุดเราไม่ได้เรียกเขาเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยเพราะฉะนั้นที่เมืองจีนชนเผ่ากลุ่มน้อยมีห้าสิบห้าชนเผ่ากลุ่มน้อยอ่าเพราะฉะนั้นอยู่ในที่บางเมืองบางพื้นที่นะคะถ้ามีชนเผ่ากลุ่มน้อยมันจำนวนเยอะเราต้องบังคับนะให้ผู้ปกครองของเขาเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยอ่าเนาะอย่างเช่นนะที่เมืองจีนค่ะมีเป็นอะไรมีอะไรบ้างชิงเจียงอ่าเคยได้ยินไหมคะชิงเจียงเส้นทางสายไหมเนาะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวเส้นทางสายไหมนะคะเนาะต้องไปเที่ยวที่ชิงเจียงชิงเจียงบอกได้เลยนะเป็นเป็นที่ไหนมณฑลพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของเราเมืองจีนอ่ะอย่างเช่นนะคะเรามณฑลหูหนานรู้สึกมันใหญ่เลยเนาะอ่ะใช่ไหมคะเนาะแต่นะของที่ชิงเจียงใหญ่กว่ามณฑลหูหนานประมาณเจ็ดถึงแปดเท่า
คุณเนาะ งามคือต้นไม้นั่น หลวงเจ้าสระโอ
อ่าเนาะแค่ภายในมณฑลชินเจียงมณฑลเดียวนะคะก็มีสนามบินมียี่สิบสองที่ อ่าถ้าเป็นภายในมณฑลเดียวนะรู้สึกไปบินเป็นที่นะทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะเนาะอ่ะแค่ภายในมณฑลชินเจียงมณฑลเดียวยี่สิบสองที่สนามบินอ่าเพราะนั้นเขาใหญ่มากเลยนะอ่ะมันปีที่แล้วที่กีวีไปเที่ยวที่มณฑลชินเจียงแต่ละวันไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งรถอย่างเดียวอ่ะมันที่น้อยที่สุดนั่งรถประมาณก็เจ็ดชั่วโมงอ่ะที่นานที่สุดสิบเอ็ดชั่วโมงก็คือนั่งรถอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะนะที่นู่นนะคะมันจะวิวสวยจริงสวยไหมสวยจริงนะคะเนาะสวยมากๆเลยนะถ้าคนจีนบอกนะถ้าคนไม่เคยไปเที่ยวชินเจียงคนจะไม่รู้ว่านะวิวความสวยงามของเมืองจีนสวยถึงขนาดไหนอ่ะที่เรามาทันที่ตรงนี้น้องจีนยังโอเคโอเคถ้าจะไปชินเจียงนะคะถ้ามีภูเขาหิมะเนาะอ่ะมีต้นหญ้ามีทะเลทรายอ่ะเนาะอ่ะมีทะเลสาบสวยๆเนาะไปนะคะเนาะอ่ะแขกที่ปกครองตัวด้วยชนเผ่ากลุ่มน้อยก็เป็นคนเป็นทิเบตอ่าทิเบตอ่าก็คือซีจ้างอ่าทิเบตนะคะเนาะมันจะถ้าทุกท่านไปเที่ยวที่ทิเบตนะคะตรงนั้นจะไม่เหมือนที่นะคะอ่ะแผ่นดินใหญ่ของที่เมืองจีนแล้วเพราะนะที่นู่นจะนับนับถือเป็นศาสนาพุทธอ่าแต่เป็นกระปงสไตล์ของทิเบตเนาะอ่ะสำหรับคนทิเบตของสมัยโบราณนะคะคนทิเบตก็คือเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำมากที่สุดในเมืองจีนนะอ่าทุกท่านรู้ไหมว่านะสำหรับคนโบราณทิเบตนะคะทำชีวิตของเขาเขาแค่อาบน้ำสามครั้ง อ่าสามครั้งครั้งไหนนะคะเนาะอ่ะหนึ่งก็คือนะเกิดมาอาบน้ำหนึ่งครั้งสองก็คือนะแต่งงานหนึ่งครั้ง สุดท้ายเสียชีวิตหนึ่งครั้งอ่าเนาะนี่เป็นความเชื่อของเขาเนาะคุณพี่เนาะอ่ะเนาะส่วนที่นะคะอ่ามันที่นะคะงานศพของคนทิเบตก็ไม่เหมือนกันเนาะอ่ะถ้าจะเป็นที่งานศพของคนที่คนแผ่นดินใหญ่นะคนที่เมืองจีนนะคือนะมันง่ายๆเลยวิธีฝังวิธีเผาใช่ไหมแต่ของคนทิเบตไม่ใช่นะเราภาษาจีนเรียกเขาว่าเป็นเทียนจั่งก็คือนะมันจากคนที่เสียเสียชีวิตไปแล้วก็คือนะน้องอีโก้กินให้ส่งเขาค่ายหมดถึงว่านะเป็นปูนของเขาเป็นปูนนะเพราะอะไรเพราะนะน้องอีโก้เขาแค่กินสิ่งที่คือบริสุทธิ์อ่าเนาะถ้าแต่น้องอีโก้ไม่กินนะคะแสดงว่านะคุณอาจจะทำแบบอะไรเวียนการอ่ะมาก่อนเออนะก็คือเพราะนั้นน้องอีโก้เป็นน้องที่สามารถปิงได้ใช่ไหมคะกินปุ๊บเสร็จแล้วนะมันพาวิญญาณของเราขึ้นสวรรค์อ่านั่นเป็นความเชื่อของเขาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าไปคุณไปที่ทิเบตเนาะคือนะทุกสิ่งทุกอย่างวัฒนธรรมของเขานะความเชื่อของเขาจะไม่เหมือนกับที่นะคะอ่าคุณอยู่ในที่คนจริงในแผ่นดินใหญ่เนาะคุณพี่เนาะอ่าเนาะเพราะฉะนั้นไปที่ทิเบตนะคะเราจะได้รับที่เป็นที่นะอ่ะวัฒนธรรมอ่ะประเพณีที่แตกต่างกันกับกับที่เรามากมายเลยเนาะอ่ะต่อไปยังมีที่ไหนคะมองโกเลียในอ่ะถ้าเป็นประเทศนะคะเราเรียกเป็นมองโกเลียใช่ไหมอ่ะแล้วนะที่เมืองจีนนะคะเราเรียกว่าที่เป็นที่นะแขกปกครองตัวเองด้วยมองโกเลียในนะคุณพี่เนาะรู้เนาะที่เมืองจีนมีแค่มณมณฑลเดียวนะคะเล่นคาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย
มา
ที่ไหนคะ
มาเก๊า
อ่าถูกต้องมาเก๊าอ่าเนาะคือมันเป็นเหมือนกับที่บ้านเราปอกแก้วใช่ไหมคะเนาะอ่ะเล่นคาสิโนได้นะอ่าเนาะ